อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนๆเทปนี้ครับช่องเบียดเอวี กินก่อนครับ
ก็
พ่อกันยิ้ม พ่อพ่อพ่ออยู่ ที่พี่หมัด
ที่มาเนี่ย
สวัสดีครับ มามามา
เออจะถ่ายคลิป
บอกเลยว่าเกี่ยวกันเลยเหรอ
เออ ที่มาได้แหละชุดเดิมที่มา
ถั่วป่นครับโอ้ร้านนี้ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยครับ
เสือที่คอใครเหรอมันยี่ยี่สิบตัว
เอาเก้าก่อนนะ
เสือดำเหรอ
ที่พี่หมัดเนี่ย
อืม
ได้เงิน
ใส่เสื้ออย่างนี้ทำชุด
เขาบอก โอ้แต่เขา ส่งเองเขาก็ต้องเอาซื้อ ที่พี่หมัดได้แต่หรือไง
กับมันเห็นเงินเก่าซื้อมันเหรอ
ผู้ใดไปคุยมันหน่อย
มั่วเลย พันเดียวนี่เนาะ
คือว่าเราลองไปคุยกับมันนะมึงไปทุกมือ
พันเดียวเอง
ไป ไปมาก็ดูอยู่
พันเดียวนึง
ถ้ามึงเขาเด็กค่าสมัครนะ
แล้วสองใบลงลบเดียวหนู
อืม
สุดยอดครับ
บน
สวัสดีครับ
ซื้อ เบิ้งซื้อเหรอผมรู้สึกตำรวจ
มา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 
เบิ้ง ห้าเสือ
นี่ไล ไลฟ์ป่ะ วิดีโออ่ะ
วิดีโอ
บอกให้โม่ถุงมาเมื่อแบบนี้ วันที่สิบสี่ ไอ้บอลบอกไปชุดเขาเอาไปก็ก็เก่าก็ได้
มันมันจะ มันจะสองสิบสิบสี่หาเนาะ
กูจะวัดฝามาสามตัว
อืม
ห้อง ห้องก็มีโจไหมแป้ง
แม่งโรงพยาบาลอีกสองคน อื่นมากคนเดียว เป็นโรงพยาบาลอนามัยหมอไป
เออ เออเออ
แล้วก็โด โดเด็กไหม
เ
เด็กบอลมักมันไม่อยู่เลย สภาพมันงม้วนไม่ใส่ดีครับพี่บอลครับครับครับตลอด
เอาแม่แม่เจ้าไงมองแค่งานหรอ
อืม มันไม่เราดู
ว้าว
มืออื่นแล้ว เหมือนมืออื่นแล้วกูได้กินไก่ลงลงแล้ว
อืม น่าชัดลังเบอร์หน่อย
ก็ ก็กันยิ้ม ก็พ่อพ่ออยู่
ลูกชิ้นครับ
แฮร์รี่
ของใครวะของพี่เหรอ
ผมครับ
อืม
โอ้ ผมครับผม
แซ่บมาก
แฮร์รี่
ขี่ครับ บ้านบริมาร้านนี้โดนแล้ว มาต่ำกว่าสามเดือนนะครับเนี่ย แซ่บมาก
โอ้ โหเนื้อสัตว์
กินพริกยีมาถ้วยนี่ ไม่ได้เลย
ขึ้นรู้เลย กินโอ้
เดี๋ยวเสือเสือเราลองเบิ่งจอผมประจำเลย
กินพริกโอ้
อืม เอาวันนี้นอนไหนเนี่ย นอนไหนวันนี้
น่าจะฝา
ได้ดีมาก ดีมาก ม่วงเบิดแล้วมัน เบิดเลย
บัว
กินน้ำก็หอนเลย
ใช่บ่
ม่วง
แต่น้ำซุปร้อน
เนี่ยครับเอากินให้เบิ่งไงครับลูก
ของเนื้อแล้ววันนี้ ปลาพริกน้ำปลา
ว้าว เฮีย พริกกี่ครับพริกกี่
คุยกับผู้เดียว เห็นว่าส่งรถเดี๋ยวแล้ว ฟังไปเลย
ห้ามดีอยู่
อืม
หรือว่าสองกับขั้นหนึ่ง
เออนี่อันนี้ท่าท่าสลา
เออ
เออโอเค
ตอนนี้ ลอง
เออ กินไหมเหรอ อืมกินเลย กินด้วย เออก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ผมมากินร้านดอนนุ่งเลย กับกะเพรา ต้องหาหมูเลย
ก็แซ่บแซ่บ
ต้องหาหมูเลย
ยืมไหม ก็ยืม
เพื่อนน้ำไม่อยู่ป่ะ
มันรู้เรื่องเลย
เอาพี่
โอเคโอเค เอาวะ น้องไม่เห็นไม่เนาะ
เขาบอกได้อย่างไรเนาะบอกรับตาตาน้อง ตาตา
แซ่บมาก
เขาไทยกันดูแหละ แต่คนละขั้นเลยแต่คน อืมอืมอืม เนี่ย ก็หา สู้แล้ว
เดี๋ยวผมนั่งตาม
เดินรถมา เนี่ยมันผมก็จับเลย โอ้โห ดูดีดูดีด้วย ไม่ได้ส่วนที่เขาอย่างนี้เลย โอเคโอเค เบิ่งเวลาก่อน เอายาให้เสียง
อืม แซ่บมาก
รับ เขาจะตกใจ เขา
แม่งเหมือนถ้วยเดียวพี่กะ
เบิดเลยเหรอ
อยากเต็มถ้วยแล้ว
เพื่อ
ไม่เผ็ดพี่ ผู้ใดเลี้ยง
นั่นนี่
ฮะ
นั่นนี่คนผมว่ามันไม่ผมว่า
เบิ่งว่ามักเนี่ยบ่
ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวหรอก
วันพฤหัส ลูกโรงพยาบาลช่างซ่อม ทุ่มหนึ่ง
ดูสิ
ที่หลักเขาอ่ะ เข้าถึงตัวยกขึ้นมาหาที่บ้าน
งานอยู่ ขอท่อขอที่
โอ้สุดยอด
ขอท่อจะไล่เกี่ยว ขอท่อจะไล่เรื่องนี้มา ขอท่อ เดี๋ยว ขอท่อขอว่า
มีคนบ่
ว้าว
ฮะ
มีมีคนบ่
สองที่หมู ไม่เนี่ยสาม สองทุ่มเดียวทุ่มเดียวน้องตั้งละ
ไป มันมันดี เลยเปิดโลกลาบ
ว้าวสุดยอดมากเมื่อถ้วยครับ
โลกลาบเราพูดถึง
เห็นไหม
บอกแล้ว
คือเข้าไป รีวิวครับ
อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนๆเทปนี้ครับช่องเบียดเอวี กินก่อนครับ พี่บอลครับวันนี้
เป็นสีเป็นคนแก่ตัว
ครับ